สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผม Nueng กิจสหายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ติดตั้งกังหันตีน้ำนะครับ วันนี้เป็นตัวขนาดใหญ่นะครับผมขนาด เจ็ดร้อย ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าที่นี่เนี่ยติดตั้งกังหัน มากี่รุ่นกี่แบบกันแล้วนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ของบริษัทกิจสหายนะครับ แล้วก็นี่นี่เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ที่มาติดตั้งนะฮะก่อนหน้านี้ก็ติดตั้งไปหนึ่งตัวนะครับ ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่งติดตั้งเสร็จนะฮะแล้วก็กำลังทำงานอยู่นะฮะแต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย แดดไม่มีนะครับ ไม่มีแดดเลย แต่กังหันโซนกังหันตีน้ำของเรานะฮะที่เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแผง mono half cell นะฮะก็สามารถผลิตกระแสไฟให้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแดดนะครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม ก็ สิบสอง ใบพัดเลยนะครับอ่า รูปแบบสวยหรูกระทัดรัดนะครับผม แล้วก็โครงสร้างเป็นสแตนเลสนะครับ เงาวับเลยนะครับผม ฝาครอบมอเตอร์สแตนเลสนะฮะ แบบ ออกแบบด้วยการตัดเลเซอร์นะครับ ฝาครอบตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับที่นี่เนี่ยเคยใช้กังหันตีน้ำแบบไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ก็ เปลืองค่าไฟนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นเครื่องเติมออกซิเจน เติมอัดอากาศเข้าน้ำนะครับ ก็ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันจะเปลืองค่าไฟนะฮะ เนี่ยใช้เยอะครับหลายตัวครับ ก็ไม่ไหวครับ จ่ายค่าไฟไม่ไหวครับ ก็เลยหันมาใช้เป็น พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผม เป็นกังหันตีน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด สาม สอง สี่ สอง นะครับ ตัวนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่มีไฟฟ้าเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องเลยนะครับทำงานเมื่อมีแดดนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีแดดก็ยังทำงานได้นะครับผม ขอให้เป็นช่วงกลางวันแล้วกันนะครับ ก็จะทำงานได้นะฮะ โอเคครับ ที่นี่มีทั้งน้ำพุด้วยครับ เติมออกซิเจนให้กับปลานะฮะ ที่นี่หลักๆจะเติมออกซิเจนให้กับปลานะครับ แล้วก็จะช่วยบำบัดน้ำเสียไปด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งฮะ สถานที่เดียวกันนะครับผม ก็วันก็ติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ บ่อค่อนข้างใหญ่นะฮะ ตัวนี้ ควบควบคุมพื้นที่ได้ประมาณอ่าหนึ่งไร่กว่าๆนะครับ แต่ที่นี่เนี่ย เกินครับ สถานที่บ่อน้ำเนี่ยเกินหนึ่งไร่นะฮะ แต่ก็ใช้ตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ไปนะครับ โอเคครับ วันนี้จากลากันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ